ค้อวังเมืองน่าอยู่ ถิ่นหลวงปู่มหาแปง แหล่งข้าวปลาลุ่มน้ำชี ประเพณีล้วนงดงาม เลื่องลือนามผลิตภัณฑ์ จากคำขวัญของอำเภอค้อวัง ได้สะท้อนให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ แหล่งเรียนรู้ของประชาชนในอำเภอค้อวัง และอำเภอใกล้เคียงเป็นอย่างดี โดยเฉพาะความเป็นเมืองอินทรีย์ วิถีอีสานแบบพอเพียง ตามวิสัยทัศน์ของอำเภอ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอค้อวัง เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดยโสธร มีการจัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ปัจจุบันมีนายประพันธ์ทองพาว เป็นผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดยโสธร มีนายกฤษชัย บุญกอง เป็นผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอค้อวัง มีบุคลากรทั้งหมดจำนวน สิบสี่ คน ประกอบด้วย ผู้บริหารจำนวน หนึ่ง คน ข้าราชการครูจำนวน สอง คน ครูอาสาสมัคร กศนจำนวน หนึ่ง คน ครู กศนตำบลจำนวน เจ็ด คน ครูผู้สอนคนพิการจำนวน สอง คน บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวังจำนวน หนึ่ง คน มีสกรระดับตำบลจำนวน สี่ แห่ง ได้แก่ สกรระดับตำบลน้ำอ้อม สกรระดับตำบลค้อวัง สกรระดับตำบลกุดน้ำใส และสกรระดับตำบลฟ้าห่วน ดำเนินการภายใต้ปรัชญา คิดเป็น สร้างสุข ปลอดภัย มีทักษะสมวัย มีวิสัยทัศน์ว่า สกรระดับอำเภอค้อวัง สร้างโอกาสทางการศึกษา น้อมนำพระบรมราโชบาย สู่การปฏิบัติ เสริมสร้างความมั่นคง เพื่อให้ผู้เรียน ผู้รับบริการ มีความสุข ปลอดภัย มีทักษะสมวัย ก้าวใหม่ ก้าวแห่งการเรียนรู้ อย่างมีคุณภาพ อัตลักษณ์ของสถานศึกษา มีความสุข สร้างอาชีพที่มั่นคง สกรระดับอำเภอค้อวัง จัดการศึกษาให้กับนักศึกษา ประชาชน ในเขตพื้นที่อำเภอค้อวัง โดยมีรูปแบบการดำเนินกิจกรรม การเรียนรู้ที่หลากหลาย เปิดโอกาสให้ทุกคนได้เรียนรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพของตนเอง โดยจัดการศึกษา การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ การดำเนินการ การจัดการศึกษาการเรียนรู้ตลอดชีวิต จัดและส่งเสริมการเรียนรู้ ส่งเสริมการอ่านให้กับนักศึกษา ประชาชน ในเขตพื้นที่อำเภอค้อวัง สามารถเข้ามารับบริการได้ตามความสนใจ ความต้องการ ความถนัด โดยมีกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน นั่งที่ไหนอ่านที่นั่น กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมวาดภาพระบายสี พัฒนาการเรียนรู้และจินตนาการ การจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาศักยภาพ ทักษะ และความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านตามความถนัดของตน การประกอบอาชีพ การพัฒนาอาชีพ การยกระดับคุณภาพชีวิตของตนเอง ครอบครัว ชุมชน หรือสังคม โดยได้จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรระยะสั้น รูปแบบกลุ่มสนใจ รูปแบบหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ และรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เช่น โครงการการทำปุ๋ยหมักเกษตรอินทรีย์อย่างพอเพียง จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เช่น โครงการรณรงค์ลดการเผาและการแก้ไขปัญหาหมอกควัน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น โครงการสถานศึกษาพอเพียง ปลูกผักรักโลก การจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ จัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้ซึ่งอยู่ในวัยเรียน แต่ไม่ได้รับการศึกษาในสถานศึกษา หรือต้องการเข้ารับการศึกษา โดยสกรระดับอำเภอค้อวัง ขับเคลื่อนแนวทางการจัดการศึกษาตามนโยบายเรียนดีมีความสุข ว่าด้วยเรื่องการจัดและส่งเสริมให้มีระบบแนะแนวโค้ชชิ่งและเป้าหมายชีวิต มีการจัดตั้งศูนย์แนะแนวและให้คำปรึกษา ช่วยเหลือบุคคลให้รู้จักตนเอง รู้จักสิ่งแวดล้อม สามารถวิเคราะห์ สังเคราะห์ และตัดสินใจแก้ไขปัญหา จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม มีสติปัญญา มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีศักยภาพในการศึกษาต่อ และสามารถประกอบอาชีพได้ เช่น โครงการส่งเสริมเทคโนโลยีไกด์แอปสำหรับนักศึกษาสกรระดับอำเภอค้อวัง โครงการพัฒนาทักษะวิชาการเพื่อยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด สกรระดับอำเภอค้อวังเกม นวัตกรรมทางการศึกษา การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม โดยใช้กระบวนการบริหารอย่างมีคุณภาพ เค ดับเบิลยู เอส Model คือกระบวนการบริหารเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด สอดคล้องกับสภาพความต้องการของผู้เรียนตลอดจนชุมชนสังคม ที่จะเน้นการมีส่วนร่วมขององค์กรชุมชนให้เข้ามามีบทบาทในการจัดการศึกษา โดยมีส่วนร่วมในการตัดสินใจด้วยกรอบแนวคิดในการพัฒนา ห้า ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง วิเคราะห์การดำเนินงานร่วมกัน ขั้นที่ สอง หาแนวทางปรับปรุงพัฒนา ขั้นที่ สาม ขั้นทดลองใช้ หรือการใช้นวัตกรรม ขั้นที่ สี่ ขั้นประเมินความก้าวหน้า ขั้นที่ ห้า การรายงานผลและสะท้อนกลับ ปัจจัยแห่งความสำเร็จ การพัฒนาศักยภาพของทุกฝ่าย ร่วมกันระดมความคิด และดำเนินงานตามแผนที่วางไว้ในส่วนที่ตนได้รับมอบหมาย บทเรียนที่ได้รับ สถานศึกษาเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ส่งผลต่อการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนที่ตรงกับความต้องการและมาตรฐานที่กำหนด ทั้งด้านวิชาการ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ได้รับการสนับสนุน ความร่วมมือ และขับเคลื่อนการจัดการศึกษาที่ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและชุมชน รางวัลและความภาคภูมิใจ รางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทรวงศึกษาธิการ สถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่ สาม ติดต่อกัน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จากผลการดำเนินงานตามภารกิจดังกล่าว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอค้อวัง พร้อมขับเคลื่อนนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดยโสธร เปิดโอกาสให้ทุกคนได้เรียนรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพของตนเอง ส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา พร้อมเข้าสู่สังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิต